มาอยู่น้ำยา ดำหน้ากับผ้าขืนสวยสวย แดดเที่ยงฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย จักสิอยู่ได้น้ำหอดมือใดแหละขณะนี้นะ
คือเว้าแบบนี้อีลูกสะใภ้ อีอัปปี มันนอนเชิงลูกกูแล้วมันก็มาขี่ข้าน อ่ะ
หอยใจแม่ยา ขอหาบ่มักลูกไผ
ไปสิมากแบบนี้หัวก็โบก
สรร หาแต่แนวเว้า
หีก็เป็นหลอดเป็นหลอด
ใส่ ก็คือหีแม่ยานั่นแล้ว
หีเป็นหลอดเป็นหลอด
หีแม่ยาน่ะแบงบ่คะ
แม่ยาว
หีแม่ยาน่ะแบงบ่คะ ดำหน้าก็ดำพ่อดำพ่อ
ยัง
มาดำมือเดียวนี่ก็ได้ ให้ดำยังกระดอกกระเดีย
ว่ายังบ่ทันจบ หีก็ยังเต็บมันก็แบ่งอยู่
อย่าว่า อย่าว่าแต่แบงเถอะ มันแปดเอาคนละข้าง เอาจิมาพีดกันมันจิมาหัวอย่างวันนี้ มันได้อยู่บ่
ถ่ายก็บ่ได้เห็นหัวเห็นหาง
เอามึงยืนเฮ้ยมึงนั่งลงตี เออเนาะพี่น้องเข้าไปนั่ง มึงโยกกูไว้ทั้งประเทศแห่โย
สวัสดีพี่น้อง กล้องก็ได้
บ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรแหละ
ไม่ได้ดังใจ สุดท้ายอาบาดกระคากกระได อือ โทรศัพท์หงายลงท้องนี่
กินข้าวคำใด
พี่น้อง
กะเที่ยวเว้าใส่เด็กดัน จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถึกใจ สุดยังเข็มขัดนั่นนะ เอา
พี่น้อง อ่ะ ปกติน่ะนางก็ท่านนี่ขึ้นด้วยดำหน้านี่พี่น้องเอ้ยบ่ายพูดเที่ยงเป๊ะ
แต่มื้อนี้เจซีมาดำแล้วนะกะ
โอ้ ยสวนแล้วสวนอีก ก็เลยขึ้นซะขึ้นให้มันแล้ว
ค่ะดึกขึ้นแต่ดำหน้าแล้วก็มานั่งเล่นเมาม้อยกันอยู่นี่แหละครับปล่อยกันเล่นซื่อ
สิได้เรื่องอ่ะ แม่จะไปก็ไม่ยากก็บ่ได้จบ
อ่าน้อยน้อยใจไม่ยาก
ไม่ได้ไปเลยเลย
มึงอยู่กูก่อน อย่าเฝ้า
เออ
บอกให้นั่งลงมันบ่เห็นหัวดอกพี่น้องเนาะเออมันบ่มีมือกล้องอันเด
นั่นนี่นะ
เห็นบ่
ถ่ายคลิปมาจนได้เงินเดือนคลิปเลยยังไม่ได้จากที่จากแดนอยู่ต้องคอยมาบอกคอยมาสอนอยู่เออ
ขอโทษค่ะ โอ้ยจะเป็นปอย
ถ่ายไม่ยากถ่ายจะเห็นหีหัวก็ไม่ได้เห็น
ไม่ใช่ว่ายืนนะจะแต่งยากกูจะนั่งต่ำๆซะ เอาลูกไผ่มาเดือนมาซ่าเนี่ยเอามาปล่อยมาด่าบักคะ เฮ้ยเอาไหน
ก็หวังอยากได้หลานอยากได้อุ้มหลานแต่เธอได้หลอด ฉันจะได้อุ้มหลานใช่บ่
กระสิ กระสิพยายามหน้าตาลูกชายเพิ่นก็จะเป็นอะไร
ฮะ
<laughs> นี่ว่าว่าสิเอาหลานเหรอ
เมื่อเช้านั่งก็คลอดออกมาอีกผู้หนึ่งลูก
เปื่อยเปื่อยออกมาแต่ท้อง แท่งเลยปะแท่งลูกอีกแล้ว แล้วสิพาคืนแล้วแต่บ้านนี่นั่น
สิพาลูกไผ่ขึ้นละพี่น้องลูกไผ่ฮ้อนแดดเจ้าค่ะ
มืออื่นบ่ดำเด้อมืออื่นบ่ดำ รู้บ่ดำ
ลูกไผ่ก็ตีนั่นตีนี่ตีมาฮ้อนแดดเมื่อยเจ็บหลังปวดแอว
กับมันทานเฮ้ย
เออเมื่อคืนลูกชายนอนอยู่กับเถียงสันพี่น้อง
เนื้อหัวผม
เออ หูเลยว่าลูกไผ่น่ะเซิงกับมันลูกชายข้าพเจ้า เออเพิ่นเถียงสัน ตื่นเช้ามากระดำนาแล้วก็ยาก
กับ
เจ็บหลังปวดแอถ้าเป็นออกร้อนออกร้อน เออ อีลูกไผ่อัปรี
มึงก็อยู่กูแห้งแกกูบอกให้อยู่ค่อยๆบ่ได้ให้อยู่ลงน้ำปานนี้
สุกสุกสุก
โชว์หามึงยังกูจะแกล้งกี่ดงเนี่ยใส่งาที่ขวาง มึงจะไม่กูโศกบ้าเหรอ มึงจะเอาลูกไผ่เอามาปล่อยมาด่ามาขานี่เจ้
ลูกสะใภ้แม่
เอาไปอาม่าญาเป็นผู้โศกพี่น้องเลย
อย่างอีก
กูจะมาร์คซิลิโคนในมึงเร็วๆสวยนะ
เอา บอกนั่น สปามาทุ่งดิ
เสื้อผ้าบ้าน
พี่น้อง นางแก้ง
พี่น้องเย็นนะคะนั่งอยู่ในโฮมใหม่ละกะเกิดดินโฮมตัว
อันนี้จะเป็นโฮมไม้พี่น้อง
เฮ้ยมันเกิดดินโฮมกันนะแม่มึงให้กูบอกว่า
สปาบ้านทุ่งเพลงสปาบ้านทุ่งนะ
ไอ้สิจ้า
เนี่ย
ไอ้สิจ้า
ฉันสิไปเฮียนสอบเพลงสปาบ้านทุ่งก่อนนะ
ดินโฮมกันนะ
พี่น้องได้ยินหรอ ไปแล้ว
เงา เงามึงเก่งบ้าบ้ามึงสู้กันกับกูบ้ามึงสู้กูบ้า มึงจะเก่งใส่กล้องไหมมึงจะเก่งใส่กล้องไหมกูไม่ว่า เอานะ
พี่น้องกระเทยเฒ่าเล่นกันเจ้าค่ะ
ผมไม่แน่เล่นค่ะ
มันสวยเลยได้
เสียวหน้าใดมึงเสียวหน้าใด
ผัวนาง อยู่ถือซาพวกนางเด้อเจ้าค่ะ อ่ะคือปวดโต๊ด โต๊ดใช่น้ำ
วับเลยบ่
ปรอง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 
ตัวสนามสควบเลย โอ้เย็นนะพี่น้องเฮ้ย ตามหน้าคืนแล้วก็มานั่งเล่นขี้ตมบ่บัดนี้
สักสิมานั่งแย่งหนาอัน เอฟซีเธอทั้งหลาย
เอามาไหมเอามาไหมเฮ้ยตัวนี้แห้งกระดีได้นานลอกสิวลอกฝาเร็ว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 
พี่น้องหน้านางสิเป็นสิวหรือเปล่า
บ้านี่นี่คือสปาคัดหนานะคะ มันบ่ทันได้มีปุ๋ยมีจุลินทรีย์
โหดยังได้เขาวานแล้ว
อาแม่นบ่
เออแมลงเขาจะมาไถนี่นะ
บ้า มันเป็นสครับ
ว่านพุยต้องพื้นแล้ว
นี่มึงจะบังจ่อแล้วไม่ได้เห็นนางหนาของเลยตลอดมึง
เอาไปมาฉันสิมาหยุดซ่องนี่อีกจ้ะค่ะ
หยุดเออมึงหยุดรถ
ถ่ายฉันดูดูฉันก็หยุดซ่องอีก
มึงหยุดรถ อันนี้คือสปาบ้านทุ่งนะคะหมักโครนค่ะ
เอาโทรศัพท์เธอเป็นอย่าง
ยังอีกแล้วไปจะไปหาเล่นกล้องหัน
อ่ะมัน สปาบ้านทุ่ง
อย่าว่าได้บัดคืนเพราะว่าปีงยำย่างอยู่ บ่มีปีงนะมึง
สิต้องไปอาบน้ำบ่
อาบน้ำค่ะพี่น้องเราไปอาบน้ำเล่นน้ำกันค่ะ
ไปอาบน้ำปะพี่น้อง
อันมี มีนานุชกับมัสยา สิไปเล่นน้ำต้อมแต้มกันพี่น้องเพิ่งสิเป็นเอียงอีมีนาอีมัสยา
มัธยา
ฉันมีนานุชค่ะ
เฮ็ดเล่นเขาเล่นอะไรฉันไม่ได้เบิ่งละคร
จักแล้วก็เป็นนางเงือกนี่แล้ว ไปไปไปพี่น้องไปอาบน้ำค่ะหมักโคลนเสร็จแล้วเราก็ไปอาบน้ำกัน พุ้ยขาวบุเนี่ยผู้ อาบน้ำกันกันค่ะ
เบิ่งจังไดกระดำคือเก่าพี่น้องนางน่ะเขียวคือเก่าเจ้าค่ะ คนละสีคนละชั้นกัน
แม่เพิ่นเลยใส่ถุงมือเนาะ ไปพี่น้องไปอาบน้ำกันต่อค่ะแล้วค่อยขึ้น มาพี่น้อง
พี่น้องหดน้องแล้วจ้ะค่ะ
มีนานุชสิพาผ้าว่ายน้ำค่ะ อันนี้
มาล้างหอยก่อน
อันนี้มัสยาค่ะ มัสยาหรือพิศเนี่ย ลิสยา พี่น้องสุดสุดมีนานุชงามบอกค่ะ บ่มีไม้บ่เฮ้ย โดดลงไปพระไม้เสียบตายอะไรซะ
ฉันแตะเบิ่งก่อน
อ่ะมึงลงไปสังหรณ์มึงก่อน ว่า
เดี๋ยวดิ
ปิ่ง เฮ็ดแบบนี้ปิ่งได้มึงเฮ็ดอ้ายไปมึงลงก่อนสัน มึงลงก่อนกูบ่มั่นใจ มึงต้องลงไปสังหรณ์มึงก่อน
โอ้ยบ่มีดอกโอย
กูบ่ได้อยากเชื่อมึงพอสิบเปอร์เซ็นต์ มึงจะมาว่า
ได้
มึงเบิ่งชุดกูเด้อนี่ จำปรีงเกิดตำลังคนหน้าแข้ง นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาเอ้า เฮ้ย เฮ้ย กูได้แล้ว กูจะไปแล้วนะ
ฉันอยากปี ฉันต้องเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังพร้อมนะจ๊ะ
แม่นบอก อยากได้ดอกบัวงามงามอ่ะ
ดอกบัวไปเอาเฮ้ยไปดอกบัวมากินกับต่ำ
ทำไมมา มึงเบิ่ง มึงเบิ่งปีให้กูหน่อยเด้อ เอาดอกมันนี่
เอาล้ำมันต่อ
เอาเอาอะไรล่ะ มึงเบิ่งปิงให้กูแล้วมันไล่หลังกูอยู่บ่จัก
พี่น้องนางสิเด็ดยอดผักบงหลายหลายเจ้าค่ะ สิเมื่อขัวกิน
เฮ้ยกูเอาดอกมันไหน
เอารถเอายังเก่า สายละมอยคอยอาย
ใช้บัวอันนี้แต่ว่าที่เขาเจ้ากินนะ
หาแต่เศร้าจนสา
พี่มัสยา
ย
พี่มัสยาช่วยมีนานุชด้วย
เอาผู้ชาย
ปิงดึงขา
ผู้บ่าว มาเซิงน้องแน่
เอามีบ่เฮ้ย
นั่นได้มาเหรอ
เอาแม่นบ่ ใคร ใครมา
ผู้บ่าวอย่างวะ
สิบ่อายครับบ่ ผู้ใด
พระอาทิตย์อีกก่อนเลยนะ
ก็มาอาบน้ำแล้ววะเอ้ย
พี่น้องผู้บ่าวมา
ใช้มาจอบเบิ้งพี่น้องค่ะ
สิไปใส่
เก็บเงินไปซื้อยา
ฮะเก็บเงินหยัง
เอา
ไม่เป็นนี่
มีคนมาทวงหนี้อามาลาอีกแล้ว
โอ้ย แต่ละมือแต่เว้นมีแต่คนมาทวงหนี้
ได้ดอกเดียวนะคะ
เงินได้ให้บอกเป็นเจ๊เนาะ
เอาเงินไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เจ๊ก็ได้เจ๊ถูก
โอ้ยห่ามึงอาบน้ำแล้วได้ขี้ดินเต็มหูอยู่ ขี้ดินเต็มหูอยู่ค่ะ ถ้าอาบน้ำแล้วก่อน
เฮ้ย
สองชั่วโมง
บ่อยากได้เบี้ยอันเมื่อปลูกกินนี่ว่า
บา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 บ่กินบ่กิน กูจะได้นี่นะนี่ดอกบัวหลายๆหั่น อันนี้แต่ว่าที่เขากินหั่น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
พี่น้องเจ้าค่ะ มึงก็เล่นในกว่าเล่นในคุยว่า
ก็คนเล่นน้ำอยู่นี่ไง มึงบอกกูไม่เล่นเหรอ
ไรสละเขาก็บ่ได้อยากเบิ่ง
ว้ายก็มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นั่นแหละเนาะเออผมเกิดมาบ่ได้มีสาระอยู่แล้วมึงว่ามึงมีสาระติ แม่นตะบอก
มันยังมีสละทุกอย่าง
บ่ได้ ก็สาระเราก็ดำนาเสร็จแล้วไงแล้วก็เล่นกันบ้างสิเออ ก็เรามันคนไม่เต็มอยู่แล้วก็บ้าๆบอๆเออก็ต้องเข้าใจสิ
พูดโทษตัวอันเองหมดเต็มเลยวะ
เจ้าอย่าว่าเอาได้ขี้ตมโพหัวได้ไหม
พี่น้องนางอยากขัวผักบงเจ้าค่ะ
สิขอผักบงนี่นะสู้กินนะมาดำน้ำเมื่อยๆนี่นะ
จ้านางได้ผักบงสิมาขัวสู่เจสีกินนะเจ้าค่ะ
ให้กินแต่แน่บ่มีเลือดบ่มีอย่างหมายความว่าเท่าใดมันสิมีแห้งดำนาบ่หญิง ใช่ว่าสิขางัวสู้กินมึงว่านะ
ขาเมื่อวานงัวตาย
บ่ได้ขามันตายเอง
ม้าขาวได้
แม่นบ่ มันกำลังพงาบพงาบเลยโอ้ยเห็ดกระบาบมันเห็นว่าก็ได้
ขัวขัวกินยากดิ
สิขัวบ่
ขัวผักบุ้งนะพี่น้อง
ขัวใส่อีหยังขัวใส่ไข่
ขัวผักบุ้ง
โอ้ยพี่น้องอาบน้ำแล้วล้างอีปีแล้วแล้วก็สิเมื่อแล้วค่ะเมื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลงมาโลกาบ่เคยฮื้อดำน้ำบ่แรง
โลกา
โลกาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อแรงก็สิลงมาโลกาต่อค่ะหรือว่าเจซี่สิกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็สิเมื่อบ่ฮื้อได้
เมื่อโลด
<laughs> ก็ประมาณสี่ห้าโมงหกโมงพุ่นแหละค่ะจังสิได้เมื่อ หรือว่า หรือว่าบ่ได้เมื่อบ่เฮ้ย หรือว่าบ่ให้เมื่อบ่เฮ้ยแนวใด เมื่อแต่ว่าเฮ้ย
โอ้ย ฉันชั่วมือฉันมีอันอัน
อะไร
มือคีย์บอร์ดนะคะ
ป๊าด นางต่างวงมาฮะแต่มีมือคีย์บอร์ดค่ะตะกี้จักอ่ามือคีย์ขี้หยัง เอาเป็นว่าขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำแล้วค่ะพี่น้องคะผู้ถ่าเอาเงินกระถ่าอยู่ เอาเงินให้เพื่อนนะแม่ ไปแล้วพี่น้องขึ้นไปกินข้าวกินน้ำกันจ้าต่อคลิปมาละเจอำมาลาต่อนะคะ